สวัสดีครับ ผมชื่อชยุทธ อ๋อก็ได้มา วนมาครบ ยี่สิบเอ็ด วัน สู่ความสุขอุดมสมบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้ของผมเป็นครั้งที่ที่ สิบแปด แล้วครับ ในการฝึกที่ผ่านมาผมก็จะพูดอยู่ซ้ำๆว่ามันเป็นการพัฒนาจิตใจเราให้ดีขึ้น แม้ว่าบางครั้งเราอาจจะ ทำตกหล่นไปบ้าง แต่เราก็จะพยายามทำให้มันอยู่ในกรอบ ของ แบบฝึกที่ให้เราฝึกทุกวันที่มีทั้งการทำสมาธิฟังคำ ภาวนา มีการบ้านให้เราได้ทำเพื่อพัฒนายกระดับจิตใจหรือว่า สร้างระเบียบให้กับตัวเอง ในการที่จะฝึกในครั้งต่อไป เพื่อให้มีความมั่นคง และหนักแน่นในการฝึกทุกครั้งก็ จะมีข้อบกพร่องบ้างแต่ก็จะพยายามปรับ ในครั้งต่อๆไปให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ทุกๆครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงจิตใจเราทุกครั้งเหมือนกันเหมือนทุกๆครั้งที่เคยได้ฝึก ทั้งการบ้านทั้งคำภาวนา ที่เราได้พูดหรือฝึกซ้ำๆอยู่หลายๆครั้งอย่างอย่างผมนี่ก็เป็นครั้งที่สิบแปดแล้วที่ได้ทั้งฟังทั้งพูด ทั้งฟังหรือทำการบ้านหรือว่า ใช้คำภาวนาในการ พูดเป็นคำพูดออกมาตามแบบฝึกที่ให้ฝึกมาเอ่อ เราก็เห็นผลในด้านเกี่ยวกับพวก ความมั่งคั่งทางจักรวาลอะไรนี้แล้วไอ้มันมีตัวเลขบางตัวที่ ที่เอ่อมันสอดคล้องกับเป็นเลขจักรวาลซึ่งเป็น เลขที่อยู่ในบัตรประชาชนคือเลขหมายเลขสี่สิบเอ็ดเป็นพลังของจักรวาลก็ได้มาได้มาอยู่ อยู่ในบัตรประชาชนเพราะผมสนใจในศาสตร์ตัวเลขด้วยก็เลยพอจะเข้าใจว่าอ๋อน่าจะมีการเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับ เลขทางจิตวิญญาณที่เป็น เลขที่เกี่ยวกับจักรวาล ก็แสดงว่า เราจะเข้าไปถึงตรงที่ที่ จักรวาลจะมอบความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้ให้เรา ได้ ได้รับตามแบบที่เราได้ฝึก จิตใจให้ไปถึงในส่วน ส่วนที่เป็นความสุขอุดมสมบูรณ์ ต่อไป ท้ายสุดนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมห้องทุกทุกคนครับที่ได้ฝึกไปด้วยกัน และครั้งที่สิบเก้าก็อาจจะได้ฝึกแล้วก็ อืมจะพยายามเข้าไปในห้องย่อยเพราะบางที เอ่อเราก็อ้างไม่ได้ว่า เรามีภารกิจเพราะทุกคนก็มีภารกิจก็อาจจะต้องแบ่งเวลา เข้าไปพูดบ้างบางทีก็ทำให้ครูซันนี่ต้องลำบากใจเพราะว่าจะต้องมาตามกันอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันมันไม่ควรที่ต้องต้องตาม ไปฝึก เอ่อคราวหน้าก็อาจจะต้องปรับ วิธีหรือปรับเวลาหรือหรือจัดสรรเวลาให้มีมีเวลาที่จะได้มาพูดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือว่า ผลการฝึกต่างๆที่เราได้ฝึกมา ครับท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆในห้องครูซันนี่แล้วก็ดรกฤษดรดิปักโสภาที่ได้ สร้างโครงการ ยี่สิบเอ็ด วันสู่ความสมบูรณ์ให้พวกเราได้ได้ฝึกกันเพื่อสร้างความมั่นคงในจิตใจ ต่อไปครับขอบคุณครับ